Hey guys, welcome to my channel. This video support English subtitle. You can use subtitle for better understanding and enjoyment of the video. Necross Gaming บริการเติมเกมจีนออนไลน์ ระบบ Android อยากเติมเกมไหนทักสอบถามได้เลย หรือจะใช้บริการฟาร์ม ไอ ดี ก็มีให้ One Piece Fighting Path บริการฟาร์ม quest ม่วงเกาะละ สิบห้า บาท ไอ ดี ดองตั๋วทอง ดองใบทองก็มีให้นะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี เริ่มต้นเกม One Piece Burning View ก็มีบริการให้เช่นเดียวกัน ถ้าหากเราเกมเมอร์คนไหนสนใจใช้บริการทักมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ส่วนตัวของ Necross Gaming ได้เลยนะครับ เจอกับ เอ็น เอล ฮะ partner มาโก้แล้วก็ริวมะ partner ซันจิครับ ตบท้ายด้วยซันจิ partner มาโจแลนนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะ <laughs> ตัวผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย คือผมจะต้องกดด้วยการโจมตีปกตินะครับ อ่าไม่ได้ให้เขาตีก่อนแล้วกัน อ้าว โอเค ชึบ อ่ะ <laughs> อ่ะ เอาไปกิน เฮ้ย เล่นยากอยู่นะ skill มันไม่มีเล่นอะโอเค ชึบ เนี่ย ไม่ได้อีกแล้ว โอเค ให้เขาเข้ามา โอ้ย เล้าหรือ <laughs> เล้าหรือ เดี๋ยวรู้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ ง่ำมันไปหนึ่งทีไป ultimate ไป เดี๋ยวรู้ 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 ง่ำอีกทีไป อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ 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 เป็นไง combo เดียว แตกมา สวัสดีปีใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ผมเนคอสนะครับ ก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวตัวละคร Battle Pass ตัวใหม่โฮดี้นั่นเองครับ แต่ว่าสำหรับปีนี้เป็นปีใหม่นะครับ ผมขออนุญาตจดสคริปต์ไว้หน่อยแล้วกันนะฮะ ลายมือก็อาจจะไม่ค่อยน่าภิรมย์เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะทำให้ดีที่สุดเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับตัวละครตัวใหม่โฮดี้โจนส์นะครับ เนี่ย ไอ้เจ้าเต้าตัวนี้ ผมบอกเลยว่ามัน มันโหดที่สุดในเกมเลย จริงๆ ตัวเนี้ยมันโหดมากนะครับผม ที่บอกว่ามันโหดเนี่ยก็คือความสามารถ skill ครับ ไม่เคยมีตัวไหนเคยมีมาก่อนฮะอ่าอย่างเช่น ตอนนั้นที่มาแบบโดดเด่นเลยก็คือลุงเลลี่เนาะที่มีฮาคิสังเกตอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าสำหรับตัวนี้ฮะต่อให้มีฮาคิสังเกตก็ช่างนะครับ แต่ว่าถ้าไปอยู่กับคนที่เขาเล่นเซียนเนี่ย combo เดียวแตกครับตายได้เลยฮะมันเกรียนมากนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาเติมแล้วก็รีวิวตัวละครตัวนี้นะครับผมสำหรับคนไหนอยากเติมก็สามารถทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูราคาสักครู่นะครับผมของผมเนี่ยจะราคาอยู่ที่ ห้าสิบ หยวนนะครับหรือก็คือ สามร้อยสิบ บาทนั่นเองนะครับและอีกอันนะครับก็จะเป็น Battle Pass Jackie อันนี้ผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับมันจะได้ในส่วนของอวตารก็จริง แต่มัน มันไม่คุ้มฮะสำหรับผมผมมองว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของใบอันนี้ครับเขาเรียกว่าใบลดราคานะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนคือถ้าหากคนไหนอยากซื้อในราคาห้าสิบหยวนนะครับสามารถซื้อได้แบบนี้เลยนะฮะก็คือว่าจะต้องมีใบนี้ราคาก็จะอยู่ที่ห้าสิบหยวนนะครับเราจะต้องทำคะแนนให้ถึงห้าสิบห้าคะแนนก่อนนั่นเองนะครับ Battle Pass ตรงนี้ถึงจะลดราคาให้เรานั่นเองนะครับผมทีนี้ในส่วนของ Battle Pass นะครับราคาหกสิบแปดหยวนเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณสี่ร้อยแปดบาทนั่นเองนะครับพิเศษเลยสำหรับสมาชิกช่อง Necross Gaming รับส่วนลดทุกแพ็คนะครับผมตั้งแต่แพ็คสามสิบหยวนขึ้นไปอยู่ที่สิบบาทนั่นเองนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นคร่าวๆก่อนละกันนะครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับช่อง Necross Gaming จะจัดทัวร์นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์นะผมตั้งชื่อไว้ตอนเนี้ยชื่อผมยังไม่มั่นใจว่าจะตั้งชื่ออะไรดีผมเอาเป็นว่า One Piece Fighting Path สังเวียนเลือดเดือดละกันนะครับซึ่งผมจะจัดทีมนะครับไม่เชิงทีมนะจัดผู้เล่นทั้งหมดแปดผู้เล่นนะครับก็จะมีค่าสมัครในการเข้าทัวร์นาเมนต์ด้วยนั่นเองนะครับผมรางวัลชนะเลิศมีแค่หนึ่งรางวัลครับก็คือรางวัลชนะเลิศค่าสมัครห้าเท่านั่นเองนะครับผมซึ่งทัวร์ตรงนี้นะครับผมจะทำเป็นซีซั่นเลยนั่นเองนะครับผมก็อาจจะมาเดือนละ หนึ่งถึงสอง ซีซั่นซึ่งอาจจะมาบ่อยนะครับแต่ละทัวร์อาจจะเอาลงช่องนะครับหรือไม่ก็อาจจะไม่ได้เอาลงช่องนะแต่ผมจะเป็นเจ้าภาพในการจัดทัวร์นาเมนต์ให้นั่นเองค่าสมัครเริ่มต้นอยู่ที่ห้าสิบบาทนั่นเองนะครับผมและถ้าหากคนไหนอยากร่วมสนุกนะครับชนะเลิศไปเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลทันทีสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับผมซึ่งทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ผมจะจัดให้ครบจบภายในสามวันนั่นเองนะครับแต่ละทัวร์ก็จะค่อนข้างรวดเร็วหน่อยนะอ่าแต่ละทัวร์ก็จะรวดเร็วเลยเพราะว่าเราจะแข่งกันแบบน็อกรอบนั่นเองนะครับผมคนไหนชนะก็ได้ไปต่อคนไหนแพ้ก็กลับบ้านนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากคนไหนเคยเข้าร่วมซีซั่นที่แล้วไปแล้วนะครับสามารถขอเข้าร่วมต่อได้นะถ้าหากคนไม่เยอะนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากคนเยอะเราก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซนไปนั่นเองนะครับผมแต่ว่าเหมือนเดิมเลยนะครับว่าเราจะแข่งกันแบบน็อกรอบนะครับจะมีแค่รอบชิงเท่านั้นที่เราจะแข่งให้ชนะสองในสามนั่นเองนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะผมไปคิดทัวร์นาเมนต์มาแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเงื่อนไขอะไรต่างๆรอติดตามกันในเพจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับโอเคฮะทีนี้เดี๋ยวผมขอเกริ่นคร่าวๆอีกนิดนึงนะครับตัวละครอุตะนะครับหรือว่ากิจกรรมอุตะตรงนี้ได้ถูกขยายระยะเวลาไปนั่นเองนะครับเมื่อก่อนนี้มันจะหมดเวลาประมาณวันที่สี่เดือนมกราคมนั่นเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันขยับไปเป็นวันที่สิบแปดนะครับและผมก็รู้ด้วยเหตุผลที่เขาขยับไปก็เพราะว่าหลังจากที่ตัวอุตะออกไปแล้วนะครับตัวละครถัดไปที่จะเข้ามาก็คือแชงคูสนั่นเองนะครับผมแชงคูสจะเข้าวันที่สิบเก้านะครับและก็จะเข้ามาในส่วนของตู้กาชาอีเวนต์ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับจะเข้ามาแทนแฮนค็อกสำหรับแต้มการันตีตรงนี้นะครับใครเหลือเท่าไหร่ถ้าหากไม่ได้ใช้งานตรงนี้ไม่ได้เปิดกาชาสุ่มเพิ่มนะครับก็จะเหลือแปดสิบแปดหรือว่าเหลือตามจำนวนที่คุณไม่ได้สุ่มล่าสุดนั่นเองนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นข่าวดีนะครับแชงคูสใกล้จะเข้ามาแล้วนั่นเองแต่ว่า มันจะมีอีกกิจกรรมหนึ่งจะเข้ามาวันที่ ห้า นะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าจะเป็นกิจกรรมสายเติม หรือว่าจะเป็นกิจกรรมสายฟรีนะครับ แต่ว่าขอให้ออกมาเป็นสายฟรีแล้วกันนะครับ จะมีแคลิเฟอร์ระดับ A เข้ามานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ skill ค่อนข้างเกรียนนะ และก็ออกแนวน่ารำคาญนะ ผมเห็น skill แล้วก็ค่อนข้างที่จะหัวร้อนเลยนะ ขนาดมองเฉยๆก็ยังหัวร้อน แต่ว่า skill มันออกจะดูตลกไปหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไร ตัวละครตัวนี้จะเข้ามาวันที่ ห้า นั่นเองนะครับ ซึ่งรูปแบบการเข้าไม่รู้ว่าจะจัดกิจกรรมแบบไหนนะครับ แต่ว่ามีแน่นอนให้ซื้อเศษในร้านค้านั่นเองนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกำหนดการต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะมาเติม โฮดี้ โจนส์ แล้วก็ไปรีวิวให้ดูกันนะครับ คนไหนอยากเติมผมบอกเลยว่ารีบทักมานะ ตัวนี้โหดมากๆ ได้เล่นต้นซีซั่นคือมันเกรียนมากๆเลยครับผม ของผมจะซื้อในราคา ห้าสิบ หยวนนะครับ โอเค ซื้อเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยฮะ มาแล้ว อุ้ยได้โค้ดด้วยฮะ อ่า ผมเล่นอยู่ค่ายเจ็ดนะ ค่ายนี้แจกโค้ดให้บ่อยมากเลยฮะ โฮดี้โจนฮะ เป็นไง เอ้า ยังไม่ได้เหรอ อ๋อ ต้องกดรับก่อน โอเคฮะ กดรับไป เนี่ยฮะ มนุษย์ฉลาม มนุษย์เงือก สายพันธุ์ฉลาม ซึ่ง combo เขามันโหดมากนะตัวเนี้ย อ่า combo ค่อนข้างโหดเลยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะ ผมปิด Facebook ก่อน พอดีเปิดแจ้งเตือนไว้ฮะ มาดูกันฮะ อ่า ตัวนี้ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นตัวที่ตึงมากๆเลยนะครับผม เป็นสายพิเศษนะ เป็นสายพิเศษสีแดงนั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวนี้สำหรับคนไหนที่เริ่มต้นใหม่นะครับ ผมค่อนข้างแนะนำนะ อ่า ก็คือว่าตัวละครเขามันออกแนวค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีในระบบ พี วี อี ด้วยนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะฮะ ผมขออนุญาต อ่า ไปรีวิวก่อนละกันนะครับ โฮดี้โจนส์ อ่า ไอ้เต้าของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเกริ่นความสามารถเอาเป็นแบบหลักๆไว้ก่อนนะ ก็คือว่าตัวละครตัวนี้นะครับ หลังจาก ultimate แล้วความเร็วจะเพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะค่อยๆลดลงถึงลบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่ว่าความสามารถที่มันโดดเด่นเอาจริงๆอ่ะ มันคือความสามารถของ skill partner skill นี้ครับ อันนี้แนะนำมากๆนะใน พี วี พี มันสำคัญมากๆเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดู skill partner skill นี้ก่อนนะครับ skill นี้ก็ดีเช่นเดียวกันนะ อ่า มันดีเหมือนกันเลย ก็คือว่ามันจะสามารถ cancel ศัตรูได้นั่นเองนะครับ หรือว่าเคาน์เตอร์นั่นเองครับผม ตีมาเลยหนวดขาว อาชึม เอาดิ บึ้ม เป็นไง อ่า เดี๋ยวเราสักครู่นึงนะ เดี๋ยวให้หนวดขาวเข้ามาตีใหม่หน่อย ตีเข้ามา ฮึม อ่า ตีเลย อยากให้มันตีรัวๆ เดี๋ยวรอมันตีรัวๆฮะ อ่ะ หลังลอยละ โอ้โห หนวดขาวไอ้นี่ก็ใช้ skill บ่อยจัง อ่ะ มาละ บึ้ม เป็นไง อ่า อารมณ์ประมาณนี้ครับ ก็คือว่าสามารถ cancel อ่ะ สามารถเคาน์เตอร์ได้ฮะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมลอง test ในนี้สิ ผมลองเล่นจอยดูนะ รีวิวกันหน่อยฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ น่าสนใจมากครับ skill โกงที่สุดในเกม ผมบอกเลยว่ามันโกงมากๆครับ โกงกว่าอูไตอีกนะ อ่า แต่ว่าถ้า combo ไม่ได้ก็คือหลุดฮะ อ่าเนี่ยฮะ ฮึบ ชะ อาชุบ บึ้ม เป็นไง อ่า ประมาณนี้ฮะ อาชุบ อ่า หลุดซะละ <laughs> อ่า ประมาณนี้นะ อันนี้สำหรับ skill counter นะครับผม ชึบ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 โอ้โหหนวดขาวนี่ตึงสุดใน พี วี พี แล้วมั้งครับสำหรับ bot นะ ผมมองว่าตัวหนวดขาวเนี่ยน่าจะตึงที่สุดละ แต่ว่าไม่เป็นไร เรามาสาธิต skill partner เฉย เหมือนจะโจมตีแบบนี้ได้มั้งเนี่ย เอาไม่ได้เหรอ เออ ก็โจมตียากเอาเรื่องอยู่นะ ตัวนี้อาศัยการ combo ด้วย skill เป็นหลักนะครับ อืม ประมาณนี้เลย อันนี้ให้ดู skill partner เฉยๆนะ เอ้ยไม่ใช่ ให้ดู skill เสริมเฉยๆครับ ไม่มีอะไร ยังไม่ได้โชว์โหดครับ ยังไม่ได้โชว์โหดนะครับผม <laughs> โอเค เดี๋ยวผมลอง test หน่อยนะฮะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ตีแบบนี้ได้เรื่อยๆนะฮะ ตีสามครั้งได้เรื่อยๆครับ แต่ว่า skill ของเขาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะออกช้านะ เราจะต้องดูจังหวะการใช้งานดีๆครับ skill หนึ่งก็ค่อนข้างเชื่องช้าเลย แต่ที่ผมบอกว่ามันโกงก็คือ skill partner เอ้ยไม่ใช่ skill partner skill เสริม skill นี้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ อ่า เดี๋ยวเกริ่นความสามารถหลักๆของ skill นี้ไว้ก่อนเลยก็คือว่าหลังจากใช้งานนะครับ จะโจมตีศัตรูโดยการงับนั่นเองครับ งับง่ำแบบนี้ หลังจากงับนะครับ damage ตรงนี้เราจะสามารถสร้างเพิ่มได้เรื่อยๆ ห้า วินาทีนั่นเองนะครับ ซึ่งไม่จำกัดการนับฮิตนะครับ ไม่จำกัดเลยก็คือโจมตีได้เรื่อยๆ จนกว่าศัตรูจะตายนะ อันนี้คือโกงมากครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะเอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็น โอเค มาเดี๋ยวสาธิตให้ดูกันนะฮะเดี๋ยวชึบชึบชึบอ่ะชึมชึบชึบ skill หนึ่งกับ skill สองเหมือนจะกดค้างได้นะครับ โอเค skill หนึ่ง skill สองสามารถกดค้างได้นะครับผมเดี๋ยวเอาอีกหนึ่งรอบนะ ให้คุณผู้ชมสังเกต damage total ด้านบนนะครับ โอ้ skill มันช้าจัง เออ มา เอาใหม่ ชึบ skill หนึ่งไป skill สอง โอเค แล้วก็โจมตีปกติ อ่ะ หลังจากนั้นก็ง่ำง่ำแล้วฮะง่ำแล้วก็เรื่อยๆฮะ ชึบ สามารถโจมตีได้เรื่อยๆนะครับ หลังจากง่ำแล้ว แต่ว่ามันจะอยู่ประมาณ ห้า วิครับ อันนี้ damage total สี่หมื่นเก้าพัน เลยนะ แรงมากครับ แต่ว่าถ้าหากเรา combo แบบเอ่อ advance ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ผมจะเล่นเป็นแบบนี้แล้วกันนะฮะ skill หนึ่งไปก่อนแล้วกัน โอเค skill สอง แล้วก็โจมตีปกติ ชึบชึบสองหมื่นแล้ว โอเค ง่ำไปหนึ่งทีฮะ แล้วก็กด boost หน่อย โอเค skill หนึ่งไป แล้วก็ ultimate เอ้า ไม่ทัน ห้าหมื่นแล้วนั่น โคตรแรงเลย เออ เอาแบบนี้ก็ได้มา ผมขอลอง test หน่อย damage total ทำได้เยอะมาก ทีแรกผมก็นึกว่ามันจะเป็น bug นะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ bug ครับ มันไม่ใช่ bug เลย <laughs> มันคือความสามารถของตัวละครตัวนี้เน้นๆฮะ อ่ากาดแตกก่อน ไม่มี ultimate ว่ะ เออ มันต้องทำให้เรามี ultimate ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอลอง partner เป็น เอ่อ เป็นนามิแล้วกันนะ ดูดเกจ ultimate ศัตรูครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีครับ เดี๋ยวลอง test กันหน่อยแล้วกันนะ มันน่าสนใจมากๆครับตรงนี้ เอ้ยจึ๊บเจาะโอ้โห เรียบร้อย มา skill หนึ่งไป ไม่ได้กดค้างนะ จริงๆมันกดค้างได้ครับ ง่ำโอเค ดูดเกตมา ultimate แล้วก็ skill เสริมอีกหนึ่งครั้ง เอ้าอ๋อกดไปแล้ว <laughs> ไม่ทันเมื่อกี้หกหมื่นเลยนะ เฮ้ย มันแรงมากครับ ก็คือว่าอ่าหลังจาก ultimate skill เขาจะ reset ด้วยนะครับ ก็คือเขาไม่นับ cooldown ร่วมกัน อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม คือจังหวะการเล่นตัวละครตัวเนี้ยมันจะคล้ายๆกับซันจินะ ก็คือว่าจะต้องเข้าไปหาศัตรูนะครับผม นี่แหละคือความเล่นยากของตัวนี้นะฮะ มาหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามเฮ้ยชึบงัดขึ้นมา แล้วก็ หนึ่งสองสามแง้ม โอเค แล้วก็โจมตีปกติ เอ้าไม่ได้เหรอ โหพลาดนิดเดียวเอง เออเอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ชอบฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด เดี๋ยวนะหนึ่งสองเอ้ากดหนึ่งรัวๆได้ด้วย <laughs> เออได้อยู่ได้อยู่หนึ่ง อ่ะหนึ่งสองสามโอเคอันนี้สี่ โหมันผลักรัวๆได้ด้วยนะ เนี่ยผลักแบบเนี้ย <laughs> เออ <laughs> เฮ้ยก็ถือว่าได้นะ อันนี้คุณผู้ชมยังไม่เห็นร่างแปลงเลยใช่ไหมเดี๋ยวรอสักครู่นะผมขอหา combo เล่นก่อน เพราะว่าผมจะต้องไปเล่นใน พี วี พี ด้วยไง ซื้อมาต้องเล่นให้คุ้มฮะตัวนี้ หนึ่งอะชึบหนึ่งสองง่ำ ultimate ซึมซึมซึม ซึม โอเคซึมซึมง่ำซึมดูฮะดูเลือดเอ้ากดไม่ติด แปดหมื่นแล้วนะ เฮ้ยมันได้มันได้มันได้เยอะมากเออ แต่หลังจากที่เราแปลงร่างนะครับความเร็วของเรามันจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็จะค่อยๆลดลงเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมอันนี้ skill หัวเข่านะตีเข่าแล้วก็ double slide shark ครับ ประมาณนี้เลยแล้วก็ skill กระสุนน้ำฮะ ปิ้ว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 ระยะไกลมากครับผม อ่ะเดี๋ยวผมขอ ultimate หน่อยแล้วกัน อ่ะชึบ โหระยะ ultimate โคตรไกล แล้วก็ปิ้ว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 อันนี้กดค้างได้ไหม กดค้างอ่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ส่วน skill slide shark อ่ามันเป็น double slide slide สิเออ double slide shark นะฮะถ้าหากโจมตีโดนศัตรูก็จะได้ slide shark อีกทีหนึ่งโอเคฮะ เอ๊แต่แปลกจังทำไมผมโจมตีปกติแล้วมันหลุด combo ตอนแปลงร่าง นี่ผมลองกดดูสิ เออผมหลุดผมหลุดหลุดจริงด้วย เออเห็นไหม จังหวะมันหลุดนิดนึง <laughs> แล้วดูคือแบบมันเกรียนมากนะ เออเนี่ย combo มันหลุดฮะ เหมือน ทางผู้พัฒนาจะบังคับโจมตีทีละครั้งนะ เออประมาณเนี้ย มันโจมตีแล้วหลุด combo ฮะหรือไม่ก็ต้องรอทางผู้พัฒนาแก้ไขนะครับแต่แค่นี้มันก็โกงมากละ เนี่ยมันโจมตีแล้วติด delay นิดนึงฮะซึ่งปกติมันจะต้องไม่ delay นะ อันนี้ก็อาจจะยังไม่สามารถใช้ใน rank ได้นะฮะ อ๋ออันนี้ ultimate cutscene อืม double shark กระแทกกระจก เออ ได้อยู่ได้อยู่นะ shark attack glass <laughs> double shark attack glass อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่ว่าการโจมตีเนี่ยมันกดรัวๆไม่ได้นะ น่าจะ bug อยู่ฮะ น่าจะ bug อยู่ตรงนี้ และคือมันโดนศัตรูสวนได้เลยนะเนี่ย เอาจริงๆ combo มันเนี่ย มัน มันจะต้อง combo แบบทั้งร่างปกติแล้วก็ร่างแปลงร่างอ่ะ อ่า อันนี้ผมมองดูแล้วว่ามันจะต้องใช้แบบนี้ฮะ ซึ่งการโจมตีปกติตอนร่างธรรมดาก็ถือว่าทำได้ดีนะ แทบไม่หลุด combo เลยนะครับ เนี่ย หรือว่าตีทีละหนึ่งได้ไหม ตีทีละหนึ่งก็ได้นะ เออ ประมาณเนี้ย แต่ว่าหลังจากที่แปลงร่างแล้วนะครับ ชึ่ม ไป ลองดูว่าถ้าผมตีปกติเรื่อยๆหลุดไหมอ๋อ หลุด โอเค ไม่ได้ฮะ ไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าหากเราแปลงร่างปุ๊บ แล้วกดบูทล่ะ โอเค ตีเข่ารัวๆ <laughs> โอ้นี่ตีเข่ารัวๆ นี่เขาเรียกว่าตีเข่าแบบยับยับเอาดิ เนี่ยนี่ขอเน้นเล่นมันหน่อยฮะ เออ ขอเน้นๆหน่อย เล่นมันๆไหมฮะ นะครับ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยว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 อ่า ผมขอ test อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะฮะ รอบนี้เอาแบบ full combo เนาะ เราก็มาโจมตีปกติก่อนนะ อึ๊บ อึ๊บ ชึบ อึ๊บ ชึบ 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 แล้วก็ชึบ ชึบ ชึบ ultimate เอ้า ปกติต้องกดไอ้ skill นี้ก่อน ไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ หลักๆคือ เอา เอาจริงๆอ่ะ ผมมองแล้วมันจะต้องโจมตีด้วยการกด skill แบบเรื่อยๆเลยฮะ ไม่งั้นไม่ไหวนะ เออ เพราะว่ามันหลุด combo ง่ายอีกแล้วอ่ะตัวเนี้ย ต้องไปศึกษาการใช้งาน skill อีกแล้ว เออ โอเคฮะ มา เดี๋ยวขออีกหนึ่งรอบนะครับ ชึบ ชึบ ซึม ชึบ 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 ซึม ชึบ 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 ไม่ได้วะ skill สองกดไม่ได้จริงๆฮะ เออ กดยากอีกแล้ว โอเค เอาอีกหนึ่งรอบนะฮะ ผมจะเล่นจนกว่าผมจะเซียนอะ ชึบ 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 ง่ำ ชึบ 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 ไม่ได้ หมดห้าวิก่อน อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยว มา เอาอีกรอบ ชึบ ชึบ แล้วก็ชึบ ชึบ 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 ง่ำ แล้วก็ชึบ ชึบ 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 โอเค บึ้ม แล้วก็ง่ำ ชึบ ชึบ อ้าว มันติดดีเลย กำลังจะได้แล้วอะเมื่อกี้เนี่ย เกือบหนึ่ง combo หมดหลอดแล้วนะ เออ โอเค มา ไปเล่นใน พี วี พี กันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ถือว่ามัน มันโกงอะ damage เท่าๆที่มันทำได้ก็คือ มันรับประกันแน่นอนครับ ครึ่งหลอดนะ เออ ประมาณนี้ ถือว่าโอเคแล้วนะ เดี๋ยวผมมา อ๋อ โชว์ rank ก่อนนะ <laughs> ก็คืออ่าผมเล่นมา ยี่สิบ เดือน ผมเพิ่งเคยขึ้นราชาซีซั่นที่ ยี่สิบ ครับ แล้วก็โอเคผมมาขึ้นราชาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผม และก็โดนรีมาถึง rank ไหนเนี่ย โอ้โห rank bronze เลยเหรอ มาไกลน่าดูฮะ เนี่ยกรอบสวย เดี๋ยวไปใส่กรอบก่อนนะครับ ขอไปใส่กรอบใส่ฉายาก่อนแล้วกัน ฉายาไม่ใช่สายา เออ พูดลิ้นพันกันขออภัยนะครับ คือต้องใส่ฉายาให้เขารู้ไงว่าเราเคยขึ้นแดงนะครับ นี่ เออ ไม่พอจะต้องใส่กรอบด้วยนะครับ หากรอบก่อน กรอบอยู่ไหนเนี่ย นี่เหรอ นี่ใช่ไหม ไม่อยู่ อยู่ไหน อยู่นี่เหรอ อ๋อ อยู่นี่ โอเคฮะ นี่ครับ กรอบสวย แล้วก็จะต้องเอาใส่กับ นี่เลย พี่ชาร์ก เป็นไง เฮ้ย สวย เออ อุ้ย <laughs> โอเคฮะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกันหน่อยแล้วกันนะฮะ แต่ว่าต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนนะครับ ว่าตัวละครตัวนี้ช่วงแรกผมคิดว่ามันยังบั๊กอยู่นะ ก็คือมันไม่สามารถโจมตีแบบต่อเนื่องได้นั่นเองนะครับ จะต้องรอทางผู้พัฒนาแก้บั๊กก่อนแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็ติดบงติดบั๊กไปก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเล่นไหวเปล่านะครับ ลองดู ไม่รู้ไหวไหม แต่ตัวมันเกรียนนะ มันเป็นตัวที่โกงมากเลยอะ แต่เสียดาย skill มันไม่สามารถต่อเนื่องได้ไม่รู้ว่าเป็นที่อะไรนะ เออ มา มาลอง test กันดูครับ เจอกับ เอ็น เอล ฮะ partner มาโก้ แล้วก็ริวมะ partner ซันจิครับ ตบท้ายด้วยซันจิ partner มาโจแลนนั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวป่ะนะ <laughs> ตัวผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นด้วย คือผมจะต้องกดด้วยการโจมตีปกตินะครับ อ่า ไม่ได้ อ่ะ ให้เขาตีก่อนแล้วกัน อ้าว โอเค ชึบ อ่ะ <laughs> อ่ะ เอาไปกิน เฮ้ย เล่นยากอยู่นะ skill มันไม่มีเล่นอ่ะ โอเค ชึบ เนี่ย ไม่ได้อีกแล้ว โอเค ให้เขาเข้ามา โอ้ย เล้าหรือ <laughs> เล้าหรือ เดี๋ยวรู้ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ งำมันไปหนึ่งทีไป ultimate ไป เดี๋ยวรู้ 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 งำอีกทีไป อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวรู้ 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 เป็นไง combo เดียว แตกไป เออ เล้าหรือ <laughs> อ่ะฮะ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  โคตรตึง ผมบอกเลย เออ ปิ้ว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  <laughs> combo เดียวไปฮะ แตก จังหวะนี้ทำอะไรไม่ได้แล้ว เออ ทำให้เข้ามาเหรอ เออ จะเข้าก็เข้า มา ให้เข้านี่แหละ โอเค ไม่ได้ว่าอะไรนี่ รอก่อน รอก่อน ไม่รีบ <laughs> หลอน <laughs> เอาไป กระสุนน้ำ ไม่เป็นไรฮะ เชอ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  โอเค ชึบ ชึบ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 อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่งที ชึบชึบชึบ ผมกด combo พลาดได้ไม่เป็นไรได้อยู่มั้ง งั้นไปกัดมัน โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ อ่า ultimate โอ้โห combo พลาดอ้าวพลาดเหมือนกันนี่หว่าอ้าวเนี่ยเรียบร้อยฮะเจอ Slide Shark โอ้มันผิดพลาดตรงเนี้ยมันติด skill แรกอะ เป็นตลอดเลย อะไรนี่แน่โอ้โหมันสั้นเหลือเกิน <laughs> ตีเก่าไม่ใช่ตีเก่าตีเข่าขออภัยเออตีเข่าไม่ได้ นะจ๊ะ โอเค เรียบร้อยนี่งึกใส่ด้วยงึกงึกงึกเดี๋ยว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  ไม่ยึกใส่กูไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ อะไรอะไรอะไรทำไมล่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วลบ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 อุ้ยไม่ได้ด้วยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เออ อะชึบอ่ะเนี่ยเรียบร้อยอ่าเรียบร้อยเฮ้อ เฮ้ยโฮดี้ combo เดียวเอเนลแตกเลยนะเมื่อกี้เนี่ย โคตรตึงฮะ เนี่ยตัวซันจิผมเกลียดมากเลยคือมันเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมเล่นไม่ได้ไงและคือผมก็เล่นไม่เก่งด้วยประเด็น ผมอะเวลาเล่น rank ผมจะแบนมันตลอดเลยซันจิตัวเนี้ยผมไม่ชอบ คือมันเกรียนนะบางคนไปเจอเอ่อมันเล่นสูตร ซันจิลอยฟ้าตลอดเนี่ยแล้วมันจะมีซันจิที่เล่นแบบอืมเขาเรียกว่าอะไรล่ะเล่นลอยฟ้าตลอดบวกลุงเลลี่อ่ามันไม่สู้กับเราอ่ะมันเน้นเวลาอันเนี้ยน่ารำคาญมากผมเจอมาเฮ้ยเรียบร้อยเลยกูไม่ทัน อ่ะไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวรอจังหวะใหม่แล้วกัน น่ะไอ้ทีเนี้ยไม่ไม่ไม่เล่นยึกยือกับเราละประเด็น <laughs> อ่าอ่าอ่า เอออ่าอ่าอ่า โอ้หลบก่อนจุ๊บไม่ทันเออแล้ว skill นับ cooldown ไปแล้วด้วย <laughs> เป็นไง อยากเล่นยึกยือผมก็จัดให้ได้ผมไม่ว่าอะไรอยู่แล้วเออ คือแรงแดงอ่ะผมไม่ได้ซื้อมานะอะจ๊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 ะ อะชึบโชะอ่ะยิงรอเลยปิ้ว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  อ่ารอรอรอก่อน อะไรล่ะนั่นนะ จ้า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  จ้าจ้าจ้า เออ อะจุบปะจุบเออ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 กูใช้มึงใจขาดตายกูใช้มึงใจขาดตาย อะจ้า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  อาจ้าอาจ้า ใจขาดตาย <laughs> สมน้ำหน้าเออเล่นดีๆไม่ชอบนะอยากทักทายด้วยการอ่าเขาเรียกว่าเดินด้วยจิตวิทยานะครับผมก็เรียบร้อยไปตามระเบียบนะเรียบร้อยนะจ๊ะ ถือว่าคลิปนี้โอเคนะโฮดี้โจนได้เห็นศักยภาพแล้วนะครับว่า combo เดียวแตกได้เลยนะถ้าหากอ่าถ้าหากทำเป็นนะครับมันก็ combo ยากนิดนึงนะถือว่าเป็นตัวที่ combo ยาก มันมันมันไม่ยากเท่าไหร่อ่ะเอาจริงๆคือมันหลุด combo ได้นะครับจะต้องรอทางผู้พัฒนาแก้ไขในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะการต่อ combo นั่นเองนะครับก็คือว่าหลังจากแปลงร่างแล้วเขาโจมตีหนึ่งครั้งแล้วมันติด delay นานเกินไปนะครับเดี๋ยวรอทางผู้พัฒนาแก้ไขแล้วกันแต่สำหรับตัวนี้ใครอยากได้ทักมาที่ Facebook ผมได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะผมเนครอสเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่ปีหน้าอ่าปีนี้สิเออวันที่หนึ่งเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะฮะบ๊ายบายครับผม